เจสซี่จะมาไหมคะ เอาก็ น้องบอกว่าถ้าเปลี่ยนกฎแล้วจะมารุ่งขึ้นจะมาเลยเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว2 วันน่าจะมาแหละ เพราะน้องเขาเป็นคนพูดจริงทำจริง มีพรีเซนเตอร์ก็มาได้บอกไปแล้ววันรุ่งขึ้นต้องมาแล้วเมื่อวานนี้สิวันรุ่งขึ้นอันนี้ผ่านมา2 วันละ อันนี้ผ่านมา2 วันแล้วนะ ผ่านมา2 วันแล้วน้องเขามีพรีเซนเตอร์อะไรบ้างอะ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ไปติดตามเรื่องราวของบอสณวัฒน์กับเจสซี่กันหน่อยนะถ้าใครจำได้ว่าก่อนหน้านี้เจสซี่เองเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็โดนสื่อถามไปว่า Miss Universe Thailand 2025 เนี่ยจะมาไหมหรือจะยังไงนะซึ่งเจสซี่เองเนี่ยก็บอกว่าติดสัญญาพรีเซนเตอร์อยู่1ตัวตอนนี้ถ้าเกิดในกฎเนี่ยไม่มีคำว่าติดสัญญาเนี่ยเจสซี่บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยพร้อมเลยเขียนใบสมัครได้เลยนั่นเองครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยบอสณวัฒน์เนี่ยได้มีการตอบสนองให้กับเจสซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะและก็มีการถามหาด้วยซึ่งจากที่บอสเนี่ยนะฮะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับนางงามที่จะมาลงประกวด Miss Universe Thailand 2025 เนี่ยต้องไม่ติดสัญญาพรีเซนเตอร์ใดๆติดตัวมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เจสซี่เนี่ยได้มีการสัมภาษณ์ไปแบบนั้นว่าถ้าติดสัญญาแล้วลงได้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเจสซี่พร้อมเขียนใบสมัครเลยบอสเองออกมาพูดแล้วนะคุณผู้ชมบอกว่าเรื่องติดสัญญาพรีเซนเตอร์เนี่ยถ้าจะมาเนี่ยมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจัดการให้นั่นเองนะคุณผู้ชมและแน่นอนว่าหลังจากที่บอสเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนกฎในการสมัคร Miss Universe Thailand 2025 เนี่ยโอ้โหหลายคนก็เข้ามาถามมากมายนะซึ่งบอสเองก็ถามถึงเจสซี่เหมือนกันบอกว่าเปลี่ยนกฎไป2วันแล้วเนี่ยเจสซี่ยังไม่เขียนใบสมัครเลยหรือเขียนแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยใครที่สนิทกับเจสซี่หรือว่าเป็นแฟนคลับของเจสซี่เนี่ยก็ลองไปบอกเจสซี่หน่อยว่าตอนนี้เนี่ยบอสเนี่ยได้มีการเปลี่ยนกฎแล้วติดพรีเซนเตอร์เนี่ยก็มาได้มาเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังคลิปนี้ของบอสกันหน่อยฮะ
คือสิ่งที่เหมาะสมแต่ถ้าติด ก็ต้อง มาแจ้งก่อนล่วงหน้า ว่าติดอะไรติดแบบไหน ติดนานแค่ไหนติดเงื่อนไขอะไร ก็สามารถสมัครได้นะครับ ก็สามารถสมัครได้ ก็สมัครได้ แค่แจ้งไว้ก่อนจะชนะหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยถูกไหม จะชนะหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย โดยปกติเนี่ยเราต้อง request ไม่ติดสัญญาแต่ถ้าติดมา ก็จะมีการมาแจ้งบางคนก็ติด นะฮะบางคนก็ติดก็มีการมาแจ้งว่าติดอันนี้อยู่นะ ติดอันนี้อยู่นะมีแค่1ตัวมีตัวนี้หมดเดือนนี้เดือนนี้ติดอะไรบ้าง สมมุติสินค้ามันมีหลายชิ้นใช่ไหม สินค้าอย่างสมมุติว่าอ่ะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอย่างบางตัวอย่าง เอาอย่างอะไรดีเอาอย่างแน่ๆ ซันซิลอย่างเงี้ยพี่ฟ้าติดแชมพู แต่ไม่ได้ติดครีมนวดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะแยกออกไป ติดอะไรอย่างเช่นสมมติว่าติดลิปสติกแต่ไม่ได้ติดแป้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนติดก็มาได้ คนติดก็มาได้แจ้งให้รับทราบก่อนว่าติดอะไร แล้วติดสัญญาแค่ไหน สัญญาหมดเดือนอะไรปีอะไร ติดประเภทสินค้าประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ย ได้ไม่เห็นจะแปลกเลย